สวัสดีมวลสมาชิกไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี วันที่ สามสิบ มีนาคมนี้เรามีนัดที่จะพบเจอกันที่โรงแรม Royal City ปิ่นเกล้า จะมีกิจกรรมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของสโมสรไลออนพระนั่งเกล้ากรุงเทพ สโมสรนี้มีสตรีล้วน แต่เธอเป็นสตรีที่มีความเข้มแข็ง สตรีพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ สตรีที่เปิดโอกาสให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสมามากมาย สามสิบ ปีที่ทรงคุณค่าของเธอ เธอจะทำให้พวกเราเองเกิดความประทับใจ เกิดความปีติใจในค่ำคืนนั้น กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป และทุกคนจะได้พบกับบรรยากาศแห่งมิตรภาพของการเป็นผู้ให้ของสโมสรไลออนพระนั่งเกล้ากรุงเทพ และเราจะให้ท่านพักความปิติสักหนึ่งวัน ในวันที่หนึ่งเมษาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เราจะมีพิธีสดุดีอดีตผู้ว่าการภาค ณ โรงแรมเดียวกันนี่แหละครับ Royal City ปิ่นเกล้า เราจะขอบคุณ เราจะเชิดชูเกียรติ การทำงานของอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่าน ที่ท่านได้เสียสละทุ่มเท และท่านได้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีที่ทำให้พวกเราเองมีแบบอย่างและแนวทางในการทำกิจกรรมอย่างมากมาย ต่อจากนั้นเราจะมามอบประกาศเกียรติคุณสำหรับพ่อและแม่ดีเด่นแห่งไลออน และสิ้นสุดงานวันนั้นเราจะมีพิธีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลในการบริหารในการจัดการในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างที่ทุกคนตั้งเป้าหมายเอาไว้ บรรยากาศที่จะเกิดขึ้นล้วนแต่มีมิตรภาพ แสดงถึงความกตัญญู แสดงถึงความไมตรีจิต แสดงถึงสายสัมพันธ์ที่พวกเรามีให้กัน เพราะฉะนั้นเชื้อเชิญเพื่อนๆนะครับ วันที่ สามสิบ มีนาและ หนึ่ง เมษาเรามีนัดหมายกันที่โรงแรม Royal City ปิ่นเกล้ากรุงเทพ และไปกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ